สวัสดีค่ะพ้อกันช่องป้านางค่ะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง บักเสือเขียว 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 เสือเขียวมันถ่ายคลิปแล้ว ให้ภาพบรรยาย ฝนก็ลงเม็ดค่ะ รองเท้าน่ารักแฮง นั่นรองเท้าไผจอดไว้น่ะ น่ารักแฮง <laughs> นั่นรองเท้าแตะ พู้น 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 น่ารักแฮง <laughs> ด้านข้าง ข้างกำแพงรั้ว จับเสียมค่ะ จับเสียมนะคะ ทีมงานก็แบ่งมาส่วนหนึ่ง ป้านางยืนฝนตกห่ำได้เนี่ย เห็นฝนบ่ ฝนลงเม็ดค่ะ เดี๋ยวไปเอาร่มก่อน ไปเอาร่มก่อนค่ะ
อ้าว อย่าลง อย่าลง
เมื่อกี้คุยกับป้าวันอยู่ค่ะ วิดีโอคอลคุยกับป้าวันเนาะ ป้าวันอยู่ในห้อง อีหล่ากับหมอนอิงออกไปงานค่ะ ฝนตกทุกวัน ป้าวันบอกสั่งแกร็บ สั่งอาหารจากแกร็บนะคะ แพงก็แพง บ่แซ่บก็บ่แซ่บ ป้าวันว่า ฝนตก เปลี่ยนแผนใหม่แล้วค่ะ แม่หน่อยบ่ได้กลับมื้อนี้ค่ะ กลับพรุ่งนี้พร้อมกันนะคะ เปลี่ยนแผนใหม่ละ เสร็จงานอยู่พุ้นนะคะ เสร็จงานไลฟ์สดอยู่พุ้นก็กลับนะคะ แต่บ่รู้กลับจักโมง กลับตอนใดจั่งซี้นะคะ แต่รู้แต่ว่ามื้ออื่น รอกลับมื้ออื่น พร้อมกับทีมรถตู้ค่ะ สองห้องอะเป็น สองห้องนะมีห้องน้ำนะคะ สองห้องมีห้องน้ำ แต่ห้องหม่องที่ป้านางยืนอยู่เนี่ย ตรงนี้เป็นห้องครัวนะคะ เฮ็ดไปเฮ็ดมาสิเป็นคือคุ้มคือหยัง คือ FC ว่าอีหลีตั่ว แนมไปแนมมา คือคุ้ม คือหยัง เหมือนคุ้ม คุ้มของบ้านนะคะ เป็นอัน คุ้มนั่นคุ้มนี่นะ เป็น ทรงคืออยู่ตั่วล่ะ คือ FC ว่าตั่ว เป็นคุ้ม มีหลังนั่นหลังนี้ของบ้านจั่งซี้นะ มีบ้านหลังนี้ไว้เฮ็ด ไว้ใช้งานแบบนั้นแบบนี้ ไว้เก็บนั่นเก็บนี่ ใช้ธุระหม้องหั้นหม้องนี้จั่งซี้นะคะ แม่นแม่นแม่น ถูกต้อง กดไลค์กดแชร์ให้ช่องป้านางแหน่เด้อค่ะ FC กดไลค์กดแชร์ให้ป้านางด้วยนะคะ ซอยเบิ่งโฆษณาให้นำแหน่ ขอบคุณที่ช่วยดูย้อนหลังให้ ดูย้อนหลังให้เยอะแยะเลยเมื่อเช้า คลิปมื้อคืนนี่ มาเบิ่งยามมื้อเช้า จนฮอดตอนนี้ ยอดวิวขึ้นเยอะเลยค่ะ แบบแสดงว่า FC เข้าไปดูย้อนหลังให้ป้านาง น่ารักมากๆ FC น้องอุ๋งอิ๋ง สุดยอดค่ะ ใจบุญ ใจดี พอๆ กับอีหล่านะคะ จั่งมีบุญมาร่วมกันนะคะ ใจดีแล้วก็เมตตาต่อเด็กๆ แก๊งสี่ขา สัตว์เลี้ยงของอีหล่า เพราะทุกคนรู้ว่า ดูคลิปให้ป้านางแล้วทุกคนเหมือนได้ทำบุญไง เพราะป้านางก็จะต้องเผื่อแผ่ให้พวกเด็กๆ อยู่แล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวเอิ้นเขามาซื้อขยะก่อนค่ะเนี่ย รถสิซื้อขยะนะคะ เอิ้นเพิ่นมาเก็บเอาขยะก่อน มันหลาย มันรกหูรกตานะคะ รออ่านคอมเมนต์นะคะ รออ่านคอมเมนต์ค่ะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ